อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม อัลลอฮุมะฟักกิฮนาฟิดดีนวะอัลลิมนัตตะวีนอามีนยาร็อบบลอาลามีน ขอความรักความเมตตาจากเอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับชมรับฟังที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้อัลฮัมดุลิลละห์กับผมในนามกรรมการอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต ได้มาพบปะพูดคุยกับท่านพี่น้อง อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรายการเบิกฟ้าอันดามัน เป็นครั้งที่สอง ซึ่งรายการนี้ได้รับการสนับสนุน จากประธานอิสลามประจำจังหวัดภูเก็ต ร้อยตำรวจตรีดร.โกมลดุมลักษ์ ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดคุ้มครองและเมตตาท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ คราวที่แล้วผมก็ได้พูดถึงเรื่อง อิสลามนะครับ พูดถึงเรื่องรุกลอิสลาม วันนี้กระผมก็จะมาพูดต่อเพื่อ เป็นความ เข้าใจ ในเรื่องของอิสลาม อิสลาม เป็นศาสนา ของอัลลอฮ์ เป็นศาสนาที่อัลลอฮ์มอบให้กับมนุษย์โลกนะครับ ดังที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกในอัลกุรอานว่า อินนัดดีนะอินดัลลอฮิลอิสลาม ศาสนาณที่อัลลอฮ์ก็คือศาสนาอิสลาม นะครับ และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวไว้ ในอัลกุรอานอีก อัลยามะอักมันตุละกุมดีนะกุมวะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนา วันนี้ เป็นวันซึ่ง เราได้ให้สมบูรณ์ กับศาสนาของพวกเจ้า วะอัตมัมตุอะลัยกุม และก็ได้ให้สมบูรณ์บนพวกเจ้า เนียมาตี กับเนียมัตของเรา วะรอฎีตุละกุมุลอิสลามดีนะ และเราก็ได้ อนุญาตพอใจ ให้กับพวกเจ้า อิสลาม เป็นศาสนา หมายถึงว่าอัลลอฮฺตะอาลา มอบอิสลามให้แก่มนุษย์ ในโลกนี้นะครับ ศาสนาที่อัลลอฮฺเรฎอศาสนาที่อัลลอฮฺ ยินยอมพอใจก็คือศาสนาอิสลาม ท่านพี่น้องครับ ศาสนาอิสลามเนี่ยนะครับ มันประกอบด้วยสามหลักใหญ่ๆนะครับ ก็คือหนึ่งอันอีมาน สองอันอิสลาม สาม อันอิห์ซาน ตามที่ศาสดารอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้บอกรายงานตามหะดีษญิบรีล ที่เราก็รู้กันมาแล้ว ซึ่ง หะดีษญิบรีลเนี่ย ได้บอกเล่าถึงว่า ในวันหนึ่ง มาลาอิกะฮ์ญิบรีล ได้แปลงร่างมาเป็นผู้ชายแต่งกายเรียบร้อย เดินเข้าไปหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่ามกลางซอฮาบะห์นั่งอยู่หลายคน แล้วก็ มาลาอิกะฮ์ญิบรอเอลซึ่งแปลงร่างมาเป็นผู้ชายนั้นก็ไปนั่งชนเข่ากับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ถามท่านรอซูลว่า มาฮุวัล อิสลาม อะไรคืออิสลามโอ้มุฮัมมัด อะไรคืออิสลามโอ้มุฮัมมัด รอซูลก็ ตอบว่า อันอิสลาม อันตัชฮะดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮุ วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮิ วะอิกอ มัสศอละฮ์ วะอีตา อัซซะกะฮ์ วะตะซูมะรอมฎอนะ วะตะฮิจญัลบัยติมานิสตะตออะอิลัยฮิซะบีลา รอซูลก็ตอบ ว่าอิสลามก็คือ มีการปฏิญาณตน ว่า อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ นี่คืออิสลาม ตอนเริ่มเลยก็ต้องมีการกล่าวปฏิญาณตน ผู้ใดที่จะมารับนับถือศาสนาอิสลาม ก็ต้อง อันตัชฮะดะ คือต้องปฏิญาณตน นะครับ ต้องปฏิญาณตนว่า อัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอัชฮะดูอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ ซึ่งมีความหมายว่า ข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่าแท้จริงไม่มีพระเจ้าอื่นใดที่ถูกกราบไหว้โดยเที่ยงแท้ เว้นแต่อัลลอฮ์ และข้าพเจ้าขอปฏิญาณตนว่าแท้จริงท่านนบีมุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ นี่คือข้อที่หนึ่ง ของอิสลาม ต่อไปข้อที่สองท่านรอซูลก็ตอบว่าวะอิกอมัสศอละห์ ให้ดำรงการละหมาด ให้ดำรงการละหมาด5 เวลา ทุกวันนะครับ ต่อไปข้อ ที่สี่วะตาซูมารอมฎอน ข้อที่สี่ ข้อที่หนึ่งอันตัชฮะดะอัลลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ วะอันนะมุฮัมมัดัรรอซูลุลลอฮ์ วะอิกอมิสศอละห์ข้อที่สองวะอีตาอิซซะกะฮ์วะอีตา อัซซะกะฮ์ ข้อที่สามให้บริจาค ซะกาตข้อที่สี่ก็วะตะซูมารอมฎอนะ ข้อที่ห้าวะตะฮิจญัลบัยติมานิสตะตออะอิลัยฮิซะบีลา ห้าข้อห้าประการ นี่รอซูลก็ได้ตอบให้แก่มาลาอิกะฮ์ญิบรอเอล ซึ่งมาลาอิกะฮ์ญิบรอเอล ผู้แปลงร่างมาเป็นผู้ชาย ก็ตอบว่า ถูกต้อง ถูกต้อง กล่าวกะลีมะชะฮาดะห์ สองกะลีมะห์แล้วก็ ดำรงละหมาดแล้วก็บริจาคซะกาตแล้วก็ถือศีลอดในเดือนรอมฎอน แล้วก็ประกอบพิธีฮัจญ์ ณ บัยตุลลอฮิลฮารอม มาลาอิกะฮ์ญิบรอเอลก็ บอกว่าถูกต้อง เลยบรรดาเหล่าซอฮาบะห์งงยังไง มาลาอิกะฮ์ญิบรอเอลที่แปลงร่างมาเป็นผู้ชายคนนี้คือบรรดาเหล่าซอฮาบะห์เขาไม่รู้ ว่าผู้ชายคนนี้เป็นมาลาอิกะฮ์ญิบรอเอล ว่าผู้ชายคนนี้จะมาเป็นครูหรือจะมาเป็นนักเรียนกันแน่ นะครับแล้วก็ ใช้คำพูดเรียกว่าโอ้มุฮัมมัด ไม่ได้เรียกว่ายารอซูลัลลอฮ์ เรียกว่าโอ้มุฮัมมัด บรรดาเหล่าซอฮาบะห์ก็งง นะครับงงไปตามๆกัน พอนบีตอบ มาลาอิกะฮ์ญิบรอเอลก็บอกว่าถูกต้อง โซดักตาถูกต้อง ต่อไปก็ถามอีก มาฮุวัลอีมาน โอ้มุฮัมมัดอะไรคืออีมาน ท่านรอซูลก็ตอบว่าอามันตุบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิ วัลยามินอาคิริวัลกอดริค็อยริฮิวะชัรริฮิมินัลลอฮิตะอาลา รอซูลก็ตอบว่า อีหม่านก็คือศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ ศรัทธาต่อ บรรดาคัมภีร์ศรัทธาต่อบรรดารอซูลศรัทธาต่อวันกิยามะฮ์ศรัทธาต่อการกำหนดความดีและความชั่ว มาจากพระองค์อัลลอฮ์ โซดักตาผู้ชายคนนี้ก็ตอบว่าถูกต้อง อีกแล้ว บรรดาซอฮาบะห์ก็นั่งมองกันอยู่จับจ้องมองกันอยู่ ต่อไปมาเลยก็ ผู้ชายคนนี้ถามอีก มาฮุวัลอิห์ซาน อะไรคืออิห์ซานโอ้มุฮัมมัด รอซูลก็ตอบว่าอันอิห์ซานอันตะบุดัลลอฮะกะอันนะกะตะรอฮู วะอิลลัมตะกุนตะรอฮูฟะอินนะฮูยะรอกะ นี่คือ องค์ประกอบของอิสลามประการที่สาม รอซูลก็ตอบว่า แท้จริง เจ้าจะทำอิบาดะห์กับ อัลลอฮ์นั้น เสมือนอย่างเจ้าเห็นอัลลอฮ์ ทั้งๆที่ว่า พวกเจ้านั้นไม่เห็นอัลลอฮ์ก็ตาม ฟะอินนะฮูยารอกะเพราะอัลลอฮ์เห็นเจ้าหรือเห็นพวกเจ้า นะครับ สามอย่างที่รอซูลตอบให้แก่ผู้ชาย คนนั้นซึ่งเป็นมาลาอิกะฮ์ญิบรอเอล โซดักตา ถูกต้อง จบ แล้วก็ ผู้ชายคนนั้นก็เดินออกไป เลยท่านรอซูลก็ถาม บรรดาซอฮาบะห์ที่นั่งอยู่ในขณะนั้นว่า พวกเจ้ารู้ไหมว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร บรรดาซอฮาบะห์ก็ตอบว่า พวกข้าไม่รู้ ท่าน รอซูล และอัลลอฮ์ผู้รู้ และรอซูลก็บอกว่า นี่แหละมาลาอิกะฮ์ญิบรออีล มาสอนศาสนาให้แก่พวกเจ้า นะครับหมายถึงว่าที่มาลาอิกะฮ์ญิบรออีลมาถามท่านรอซูลในวันนั้น ต้องการให้ ศาสนาเนี่ยนะครับผ่านลิ้นนบี ผ่านลิ้นนบี มาเป็นหลักการ จริงๆแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ความรู้ความเข้าใจ กับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว มาลาอิกะฮ์ มาถาม เพื่อต้องการจะให้ผ่านลิ้นนบี <coughs> นะครับออกมาเป็นหลักการของอิสลาม เพราะนั้นอิสลามเนี่ยนะครับประกอบด้วยสามหลักใหญ่ๆก็คือ อิสลามอีมานอิห์ซาน มีอิสลาม ถ้าไม่มีอีมาน ก็ ใช้ไม่ได้ อะไรคืออิสลามอิสลามก็คือภาคปฏิบัติเช่นเราละหมาดเราถือศีลอดเราไปประกอบพิธีฮัจญ์ เราจะทำอะไรทุกอย่างในเรื่องอิสลามนั้น ถ้าหากว่าเราไม่มีอีมาน นะครับ เราไม่ รู้จักอัลลอฮ์ไม่ศรัทธาอัลลอฮ์ไม่ยอมรับว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า เราจะปฏิบัติละหมาดเราจะถือศีลอดจะทำอะไร มันก็ ถือว่าใช้ไม่ได้เพราะขาดอีมานขาดความศรัทธาต่ออัลลอฮ์ ไม่ยอมรับในอัลลอฮ์ว่าเป็นพระเจ้า เพราะนั้นอีมานเนี่ยต้องมาก่อนนะครับอีมานต้องมาก่อน แล้วก็อิสลามหมายถึงภาคปฏิบัติปฏิบัติธรรม นะครับ อิสลาม หลังจากอีมานไปแล้วก็คืออิสลามอิสลามก็คือภาคปฏิบัติ ปฏิบัติ ถ้ามีแต่อีมานอย่างเดียวนะครับมีแต่อีมาน ศรัทธาอย่างดีทุกอย่างครบทั้งหก ข้อที่ท่านรอซูลบอกตอบให้กับมาลาอิกะฮ์ญิบรออีลในวันนั้น แต่ว่า ไม่ปฏิบัติอิสลาม แต่ว่าไม่ปฏิบัติอิสลามไม่ละหมาดไม่บวชไม่อะไรสักอย่าง ก็ใช้ไม่ได้อีกนั่นแหละ นะครับเพราะขาดอิสลามขาดปฏิบัติ สองเลยนะ อีหม่านภาคศรัทธา อิสลามภาคปฏิบัติ ต่อไปภาคที่สามส่วนประกอบของอิสลามก็คือ อิห์ซาน มารยาท หรือคุณธรรม คือเราต้องอยู่ในรูปลักษณะคุณธรรม ในขณะที่เราประกอบ ทำการอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ ต้องมีมารยาท ต้องมีมารยาท มีสองอย่างอีมานอิสลามแต่ไม่มีมารยาท ไม่มีคุณธรรม ไม่รู้ ว่าที่เราทำไปนั้น พระองค์อัลลอฮ์ สังเกตและมองเราอยู่ เราก็ทำแบบ ไม่มีพิถีพิถัน เช่นละหมาดไม่มีตุมะดีนะ ละหมาดไม่มีการคูชัวอะไรต่างๆ ละหมาดแต่งกาย ไม่เรียบร้อย อะไรทำนองนี้ ละหมาดแต่ว่าแต่งกายไม่เรียบร้อย เอารัด ปิด ไม่ปิด ไม่รู้ อะไรทำนองนี้ คือขาดมารยาทที่ดีงาม ขาดความสะอาด กายขาดความสะอาดใจ อะไรต่างๆ คือไม่มีมารยาท ไม่สำนึกว่าที่เราทำอิบาดะห์กับอัลลอฮ์นั้น เราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ เราเข้าเฝ้าอัลลอฮ์ เราต้องมีการ คูชัวมีการตะวัดดุ นะครับ มีการนอบน้อม ต่อ พระเจ้าที่เรา เข้าไปหา ทีนี้คุณธรรมนี้นั้นนะครับ มิใช่ว่าเราจะแสดง ในตอนที่เราอิบาดะห์กับ อัลลอฮ์ ที่หลักๆเท่านั้นไม่ใช่นะครับ คือทุกอย่างที่เราดำเนินการชีวิต ไปในรูปของศาสนานั้น เขาเรียกว่าอิบาดะห์ นะครับ เป็นอิบาดะห์ เพราะนั้นเราต้องมีมารยาท เช่น การที่เรามีมารยาท ต่อบิดามารดา นี่ก็เป็นอิบาดะห์ เราทำดีกับบิดามารดา ก็เป็นอิบาดะห์ ทำดีกับครูบาอาจารย์ก็เป็นอิบาดะห์ เราทำปฏิบัติตามผู้นำก็เป็นอิบาดะห์ เพราะนั้น ทุกอย่างที่เราทำในลักษณะ รูปของศาสนาเป็นอิบาดะห์ การที่เราอยู่กับเพื่อนกับฝูง ก็เป็นอิบาดะห์เราต้องมีมารยาท ให้เกียรติกับสังคมกับเพื่อนกับฝูง เพราะว่าเพื่อนฝูงนั้น ก็คืออัลลอฮ์ต้องการให้เราได้อยู่กับเพื่อนกับฝูง กับคนเป็นกลุ่ม ละหมาดยะมาอะห์ อะไรก็ ให้มีการ ประชุม มุชวารัตเราก็ต้องมีมารยาท เพราะเป็นสิ่งศาสนาที่อัลลอฮ์ ให้เราทำให้เราต้องไปอยู่ในตรงนั้น เราก็ต้องมีมารยาท กับสังคมกับเพื่อนกับฝูงกับบิดามารดากับครูบาอาจารย์กับผู้นำ อะไรต่างๆเนี่ย นี่เขาเรียกว่าคุณธรรม ถ้าหากว่าเราขาดวิชา ขาดความเข้าใจในคุณธรรมตรงนี้ บุคลิกภาพของเรานั้นจะดูไม่สละสลวย ต่อสังคมมนุษย์ ด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่ ขาด และก็เสียหาย ในการปฏิบัติอิสลาม สำหรับอัลลอฮ์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น สามอย่างสามหลักนี้นะครับเราต้องพยายาม <coughs> ทำความเข้าใจศึกษาหาความรู้ความเข้าใจ ทั้งสามหลักนี้ แต่ละหลักนั้นมันจะแตกออกวิชาความรู้มากมายเช่นรุกล อีหม่านเหมือนอย่างที่ผมพูดผ่านมาแล้ว ครั้ง ที่หนึ่งก็คือเรื่องรุกลอิสลาม ต่อไป ที่จะต้องต่อก็คือรุกลอีหม่าน ในรุกลอีหม่านเนี่ย เราต้องศึกษาหาวิชาความรู้ทำความเข้าใจในการที่เราจะศรัทธากับอัลลอฮ์ศรัทธาต่อบรรดามาลาอิกะฮ์ของอัลลอฮ์ศรัทธาต่อบรรดาคัมภีร์ของอัลลอฮ์ศรัทธาต่อบรรดารอซูลของอัลลอฮ์ อะไรเหล่านี้เราต้อง ทำความเข้าใจและศึกษาหาความรู้ให้ได้ ว่าการรู้จักอัลลอฮ์นั้นรู้จักยังไง ทำไมเราต้องมายอมรับอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าถ้าเราไม่รู้จักอัลลอฮ์จิตใจของเราจะอ่อนแอไม่มีความเข้มแข็งในการที่จะยำเกรงต่ออัลลอฮ์เพราะเราไม่รู้จักอัลลอฮ์ นะครับ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ ผมก็เกริ่น นำเอาไว้เป็นครั้งที่สองก็คือต่อไปจะพูดต่อในเรื่อง รุกลอีหม่านนะครับจะเรียงรายมาเป็นข้อๆว่าการศรัทธาต่ออัลลอฮ์นั้นจะต้องศรัทธาอย่างไรการศรัทธาต่อ บรรดามาลาอิกะห์ของอัลลอฮ์นั้นศรัทธาอย่างไรและก็ข้อต่อๆมานั้นศรัทธาอย่างไร ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ที่เราจะต้อง ให้ความหนักแน่นในความรู้ความเข้าใจเขาเรียกว่า เป็นเรื่องอากีดะห์เป็นเรื่องการยึดมั่นในจิตใจให้แน่วแน่นต่ออัลลอฮ์ต่อ ในหลักการศรัทธา เพื่อที่จะไม่ได้ ทำให้เราได้ เบี่ยงเบนไปทางอื่นและเราจะไม่เผลอตัว จะไม่เถลอถลายไปในสิ่งที่เป็น ชิริกนะครับ เพราะสิ่งที่จะมาทำให้เราเป็นชิริกนั้นมันมีมากมายหลายข้อหลายประการนะครับชิริกนี่ก็แยกออกเป็นสองนะครับหนึ่งชิริกยะลีสองชิริกคอฟี ชิริกยะลีนี่คือการชิริกที่ชัดเจนเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใด มาเคารพบูชาเทียบเคียงกับอัลลอฮ์ นะครับนั่นก็เรียกว่าชิริกใหญ่นี่ตกมุตตัดนะครับ ชิริกคอฟีหรือเรียกว่าชิริกซุรอชิริกเล็กชิริกที่ซ่อนเร้นที่เรารู้เท่าไม่ถึงการเราไปเกาะติดกับ สิ่ง ใดๆติดกับ อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนั้นโดยการที่เราลืมว่า อัลลอฮ์ เป็นพระผู้เป็นเจ้า นะครับลืมไปว่ารุกลอีหม่านข้อที่6ว่าอันกอดริค็อยริฮิวะชัรริฮิมินัลลอฮิตะอาลา การกำหนดความดีและชั่วนั้นมาจากพระองค์ อัลลอฮ์ตะอาลาทั้งสิ้น เราก็ลืมตรงนั้นไปก็เรียกว่าเรารู้อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการเพราะฉะนั้นขอ ฝากความคิดหรือข้อเตือนขอข้อนาซีฮัตในวันนี้กับพี่น้องว่าให้พึงระวังนะครับขอ วันนี้ก็ขอฝากกับพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผิดพลาดประการใดก็ ขอเสนอแนะ ได้มีการทบทวนหรือมีการ กลับในคำพูดได้นะครับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดเตาฟิกฮิดายะห์กับท่านพี่น้องมีความเราะห์มะตสลามัต ทุกๆท่านนะครับ วะบิลลาฮิตอฟิกวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์